เรียนเปิดพอร์ตฟรีกับทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะแถมได้คำแนะนำในกลุ่มไลน์จากโค้ชแพมนะคะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง เดือนกับทุกคนสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ วันที่ ห้า หก นะคะเสาร์อาทิตย์นี้นะ มีสอนเปิดพอร์ตฟรีนะให้กับเทรดเดอร์มือใหม่นะคะที่อยากเริ่มนะคะเข้าวงการเทรดแล้วก็เลือกเลือกโบรกเกอร์ Exness นะซึ่งนะทางทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะสอนตั้งแต่การเปิดพอร์ตการฝากเงินการเติมเงินการถอนเงิน และที่สำคัญการยืนยันตัวตน การยืนยันที่อยู่นะ และหลังจากนั้นค่ะเมื่อเราเปิดบัญชีมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้บัญชีเทรดแล้วก็จะพาเอาบัญชีเทรดของเราไปใส่นะคะใน เอ็ม ที ห้า ยังไง แล้วก็ตั้งสีตั้งเส้นตั้งเทียนตั้ง indicator การใช้ เอ็ม ที ห้า การกด buy การกด sell การตั้ง sell limit buy limit หรือว่าการใช้แอปพลิเคชัน เอ็ม ที ห้า ยังไง ซึ่งทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะจะสอนทั้ง สอง วันเลยค่ะ เป็นเสาร์อาทิตย์นะคะสำหรับท่านไหนนะสนใจนะคะสามารถทักมาหาทีมงานได้แล้วก็ที่สำคัญนะหลังจากที่เปิดพอร์ตแล้ว ใครที่ใช้บัญชีเทรดนี้รับนะคะโปรโมชั่นฟรีก็คือได้รับนะคะการเรียนจากโค้ชแพมเป็นคลาสซูมรายวันนะคะได้ฟรี สาม วันและที่สำคัญค่ะ ท่านจะได้กรุ๊ปไลน์นะคะรับอัปเดตนะคะการวิเคราะห์กราฟจากโค้ชแพมแม่บ้านเทรด Forex ในเดือนสิงหาคมฟรีด้วยนะสำหรับใครสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าท่านไหนที่มีญาติพี่น้องนะหรือกำลังสนใจเรื่องการเทรดก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปให้กับเทรดเดอร์มือใหม่หรือท่านที่กำลังเข้าวงการเทรด